วันนี้ก็จะมาแถลงแถลงการนะครับ เป็นแถลงการเจ็ดของเจ็ดองค์กรภาคเอกชนนะครับเรื่องสนับสนุนการเจรจาเพื่อความสงบสุขของประเทศนะครับในวันที่สามมีนาคมนี้นะครับ เจ็ดองค์กรภาคเอกชนซึ่งประกอบด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทย สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สภาธุรกิจตลาดทุนไทย ตลาดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทย มีความเห็นว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ได้ก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิต และทรัพย์สินอันเป็นอันเป็นอันมาก แม้กระทั่งชีวิตของเด็ก และประชาชนผู้บริสุทธิ์ ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในครั้งนี้ รวมทั้งทำให้เกิดความแตกแยกร้าวลึกอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความเสียหายในด้านเศรษฐกิจขณะนี้ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงแล้ว โดยเฉพาะต่อฐานฐานรากของเศรษฐกิจซึ่งประกอบด้วย ผู้ประกอบการขนาดกลาง ขนาดเล็ก เกษตรกรและผู้ใช้แรงงาน ซึ่ง ไม่อยู่ในฐานะที่จะรองรับความสูญเสียอย่างยืดเยื้อได้ นอกจากนี้ยังมีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการลงลงทุนทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยสูญเสียขีดความสามารถและโอกาสในการแข่งขันในเวทีภูมิภาค ดังนั้น การที่หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้แสดงเจตนา ที่จะเริ่มเจรจาถึงนิมิตหมายจึงเป็นนิมิตหมายที่ดี เจ็ดองค์กรภาคเอกชนจึงขอสนับสนุนให้ทุกฝ่ายหันหน้าเข้าเจรจา ด้วยความจริงใจเพื่อยุติความขัดแย้งโดยเร็วที่สุด เจ็ดองค์กรภาคเอกชนเห็นว่าการเจรจาที่จะประสบความสำเร็จจะต้องยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติและความสามัคคีปรองดองของประชาชนเป็นที่ตั้ง โดยไม่ควรสร้างเงื่อนไขที่จะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการเริ่มการเจรจา เจ็ดองค์กรภาคเอกชน มีความเชื่อมั่นว่า ทุกฝ่าย มีความรักประเทศชาติและมีความประสงค์ที่จะเห็นครอบครัวและทุกภาคส่วนของสังคม อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและยั่งยืน เพื่อให้ประเทศชาติก้าวหน้าไปข้างหน้า ซึ่งจะเป็นจุด ร่วมสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จของการเจรจาในครั้งนี้
สภาท่องเที่ยวก็คาดการณ์ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวก็คงลดลงจากเป้าหมายที่คาดการไว้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะคะทำให้รายได้เนี่ยก็จะ สูญเสียไปนะคะเสียโอกาสไป แปดหมื่นสองพัน ล้าน ซึ่งประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของยอดทั้งปีนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองโลกในแง่ดีนะคะว่าทั้งหมดทั้งหมดเนี่ย ขอให้สามารถจบสิ้นได้ใน เร็วที่สุดนะคะถ้าเผื่อในประมาณเดือนมีนาเนี่ยตัวเลขภาคท่องเที่ยวของเราเนี่ยเราก็คงยังไม่ปรับ target ทั้งปีนะคะเพราะว่าเราคิดว่า quarter สาม quarter สี่เนี่ยน่าจะทำตัวเลขขึ้นมาได้แต่อย่างไรก็ตามถ้าเผื่อว่า เหตุการณ์ไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแล้วก็ต่อเนื่องนะคะตรงนั้นก็คงประมาณอีกสักสองอาทิตย์เราอาจจะมีการปรับตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยณตรงนี้เนี่ยดิฉันอย่างหนึ่งก็อยากจะเรียนในฐานะตัวแทนท่องเที่ยวนะคะก็ขอบคุณทุกภาคส่วนไม่ว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีที่ยินดีอยากจะพูดคุยทางกปสเนี่ยก็อยากคุยเหมือนกันนะคะแต่ยังคุยกันไม่ได้ไม่รู้เมื่อไหร่จะคุยด้วยกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอบคุณเพราะว่า ในวันนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยภาพลักษณ์ของกรุงเทพของเราเนี่ยกลับมาสู่ภาวะที่เรียกว่าเกือบใกล้เคียงนะคะเราได้ราชดำริกลับมาเซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์กลับมานะคะแล้วก็ อโศกเอยหรือไม่งั้นก็ทั้ง เอ็ม บี เค นะคะแยกตรงนี้ก็ได้กลับมาแล้วแต่อย่างหนึ่งที่ทางภาคท่องเที่ยวแล้วก็ภาคธุรกิจเนี่ยเราอยากจะเรียกร้องภาครัฐนะคะเรื่องพรกฉุกเฉินนะคะในเมื่อเนี่ยก็บอกแล้วว่าถ้าเปิดมีไว้เนี่ยก็ไม่ได้สามารถทำได้ตามที่ศาลแพ่งบอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีเลยดีไหมคะเร็วที่สุดเพราะว่ามันกระทบจริงๆในแง่ภาพลักษณ์เรื่องความปลอดภัยทำนองเดียวกันเนี่ยเรื่องประกันนะคะนักท่องเที่ยวมาก็ไม่ cover ดิฉันคิดว่าภาครัฐก็คงสามารถหาวิธีการอื่นในในการดูแลเรื่องความปลอดภัยได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อยากให้พิจารณาอย่างเร่งด่วนนะคะสำหรับภาคท่องเที่ยวตรงนี้ก็คงมีตรงนี้ก่อนแต่ยังไงก็ตามก็ขอบคุณจริงๆสำหรับสองภาคส่วนไม่ว่าภาครัฐกับทางทางด้านกกปสถึงการที่มีวันนี้นะคะระบบการแจ้งเตือนของนักท่องเที่ยวก็ยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าระดับค่อนข้างต่ำนะคะสองกับสามอยู่ก็เป็นที่น่ายินดีเพราะเราได้ให้ข้อมูลข่าวสารอยู่ตลอดเวลากับประเทศเพื่อนประเทศที่คู่ค้าของเรานะคะเพราะตรงนี้เนี่ยคงคงคงยังไม่ถึงประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเพราะว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยภาคท่องเที่ยวอื่นๆหมายถึงประเทศอื่นๆที่เห็นเนี่ยนะคะก็คงมีปฏิกิริยาที่มากกว่านี้ดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะเมื่อ เมื่อปีห้าสามที่เรามีเหตุการณ์รัฐดำริ รัฐประสงค์เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันมีร้อยกว่าประเทศที่แจ้งเตือนระดับการแจ้งเตือนเป็นระดับห้าหมดนะคะเพราะฉะนั้นดีกรีตรงนั้นกับตรงนี้คงคงไม่เหมือนกันเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปไกลถึงขนาดนั้นนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ทั้งหมดมีแค่นี้ครับ ขอขอบคุณมากนะครับ